สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้จะมา แถลงข่าว <laughs> ขำๆนะ ก็คือเมื่อวานได้มีเกริ่นๆใน Facebook ไปแล้วว่าแบบเรามีเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นแบบกับบ้านเราอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนๆหลายคนว่าแบบสงสัยแล้วก็เป็นห่วงส่งกำลังใจมาให้เยอะเลยโดยที่ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็พอจะมีเวลามาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผ่านมานี้นะ ซึ่งจริงๆแค่ช่วง เดือนนี้อาทิตย์นี้ เมื่อวานนี้คือเรื่องมันแบบ ความซวย <laughs> ความโชคร้าย ความอะไรทั้งหลายแหละมันเหมือนแบบว่า ถาโถมกระหน่ำเข้ามาในช่วงที่ติดๆกันนะคะ ก็จะมาแบบว่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะแต่คือที่แบบคือเราเจออะไรมาเยอะอะเราก็ไม่ได้แบบว่าถึงกับบ่นออก Facebook เพราะเราปกติเราเป็นคนไม่ชอบแบบ เอาความทุกข์ไปแบบประกาศให้ใครฟังนึกออกไหมเราก็คือเราก็แก้ไขปัญหาของเราไปด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็มีมาเรื่อยๆแหละเรื่องความแบบความซวยความอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคไม่ได้อะไร แต่เมื่อวานคือพีคมาก <laughs> พีคถึงขนาดต้องแบบประกาศ status Facebook เนาะก็โอเคก็มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยกันก็จะมาเล่าให้ฟังในนี้แล้วกันนะคะเพราะคิดว่าถ้าเขียนบรรยายใน Facebook คงยาวมากแล้วก็ คงอ่านกันไม่ไหว <laughs> ก็อาจจะมีหลายๆคนรู้แล้วแหละว่าช่วงที่ผ่านมาเนี้ย ช่วงที่เมืองไทยเขามีแบบแบงค์โดนแฮ็กอะไรกัน เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่แบงค์ไทยโดนแฮ็กโดนเอาเงินออกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความซวยเล็กๆเรื่องหนึ่งแล้วก็ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือมีคลิปเราคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เราแบบรีวิวเครื่องทำกาแฟอะไรเงี้ยก็มีคนเอาคลิปอันนั้นอะไปใช้ขายของของตัวเอง โดยที่แบบก็มีหลายคนที่เคยรู้จักเราเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยเราขายกาแฟเหรอเราอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ อันนั้นก็คือเรื่องอีกเรื่องนึงเนาะแล้วก็ที่แบบเด็ดๆเจ็บๆเลย <laughs> ก็คือเราโดน reject ใบอยู่ถาวรของที่นี่นะคะคือเราได้ apply ขอ permanent resident ของเดนมาร์กไปนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะการที่จะ apply เหมือนหรือว่าสมัครไอ้ permanent resident ได้เนี่ยมันก็มีกฎเยอะมากเลยนะ คือคุณจะต้องอยู่เดนมาร์กมาอย่างน้อย 8 ปี จะต้องทำงาน full time มาอย่างน้อย 4 ปีอะไรเงี้ย ซึ่งเราดูแล้วเราก็เข้าข่ายหมดเลย เราก็ทำงานมาตลอด แล้วก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว ก็เลยเหมือนกับว่าโอเค ตอนนี้วีซ่าเก่าเรามันใกล้จะหมดแล้ว เราก็เลยขอเป็นไอตัว permanent นี้อะไรเงี้ย ซึ่งขอไปก็โดน reject โดยเหตุผลที่ reject ก็คือว่า เมื่อปีที่แล้วที่ทำงานของเราหรือว่าที่โรงแรมอ่ะโดนโควิดเล่นงานใช่ไหมก็ทำให้จะต้องส่งคนกลับบ้านเพราะว่าไม่มีแขก พนักงานก็คือถูกส่งพักกลับบ้านพักงานอะไรเงี้ยทำให้ชั่วโมงงานของเราลดลงหรือว่าไม่พอที่จะเป็น full time เพราะฉะนั้นเราก็โดน reject เพราะ จุดจุดนี้นะคะ ก็ ล่าสุดเมื่อเช้าเลยนะคะ ก็คือ หน้าจอมือถือแตก แตก โอ๊ยแต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาไม่ใช่เหตุผลที่เราไปบ่นใน Facebook เมื่อวาน ที่เจ๋งที่สุดที่เราแบบว่าแบบสติแตกมากๆ แล้วก็กรีดร้องมากๆเลยนะก็คือ สามีติดโควิดค่ะ โอ้ยจะเล่ายังไงดีทุกคนคือเหมือนแบบเหมือนโลกมันถล่มเลยอะเหมือนกับแบบว่าเพราะอะไรคือถ้าแบบเราไม่ได้มี plan กลับไทยอะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามัน โลกถล่มแผ่นดินสลายแบบ เศร้าเสียใจโกรธแบบมันสติแตกมากเมื่อวานก็จะเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะคะเมื่อวานคือวันอังคารที่ 7 ธันวานะคะ คือเราไปทำงานตอนเช้าทำงานปกตินะคะ แล้วสามีเนี่ยก็คือ work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเขาเหมือนแบบมีอาการเหมือนไม่สบายเป็นหวัดอะไรเงี้ย ก็คือเขาเป็นมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเป็นหวัดติดลูกมาธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาก็อยู่บ้านเราก็ไปทำงานใช่ไหมประมาณ9โมงก็ได้รับ message มาว่าให้เราโทรกลับ เพราะว่าเขาโทรมาหาเราแล้วแล้วเราไม่ได้รับ เราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเค แล้วสักพักเขาก็ส่ง message มาอีกว่า โทรแบบได้ไหมคุยได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเขาติดโควิด และก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นซีเรียสมาก เราแบบช็อกมากแล้วงานคือล้นมืออยู่เลย เราก็ละจากงานก็ไม่ได้ แล้วก็ตอนนั้นก็แบบทำอะไรไม่ถูก คือแบบ คือเริ่มสติแตกแล้วอะก็เลยเริ่มไปบอกหัวหน้างาน บอกเจ้านายว่าแบบเธอมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยขอเวลาตอนนั้นเลยนะคะ ที่ทำงานบอกว่าขอไป test เป็น test antigen คือหรือว่า quick test ก็คือแบบ ออกไป test ตัวเองตอนนั้นเลยว่าฉันก็ติดด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็ quick test ออกมาว่าไม่ติด แต่ว่ามันก็ quick test มันก็คือมันไม่ได้แบบชัวร์100%ใช่ไหมเราก็รีบหา book เวลาที่จะตรวจแบบ PCR ก็ได้เวลามาประมาณบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยโอเคคิดว่าก็เลยแบบคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานว่าแบบงั้นเดี๋ยววันนี้จะขอเลิกงานเร็วนะขอเลิกงานบ่ายเพื่อที่จะไปตรวจอันนี้แล้วทุกคนก็เหมือนกับช่วยเหลือกันอย่างดีอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้ว่าเราช็อกทุกคนก็รู้ว่าเราเฮ้ยแบบมันผิดหวังอะเพราะเขาทุกคนก็รู้ว่าเรา plan จะกลับไทยอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยเพื่อนร่วมงานเดินแบบมาหาเราเราก็พูดว่าแบบ you โอเคไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราฉันรู้ว่ามันหนักกับเธอมากเพราะว่าเธอมี plan อะไรต่างๆนะเราบอกว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเวลาคิดว่าฉันโอเคไหมฉันจะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเพื่อที่จะได้แบบเลิกงานบ่ายโมงก็มาบอกว่าขอบคุณมากๆนะแต่ว่าฉันไม่มีเวลาจริงๆฉันต้องแบบเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็รีบไปตรวจ PCR ตอนบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย ก็โอเคเหมือนกับตอนนั้นมันอยู่ในช่วงช็อกอยู่ไงแล้วพอบ่ายโมงเลิกงานปุ๊บกำลังขับรถไปที่ test ตอนนั้นแหละคือเหมือนกับแบบความรู้สึกมันก็พรั่งพรูขึ้นมามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยนี่เรากำลังทำเรายังไงต่อไปอ่ะแล้วสามีจะอยู่ยังไงเอ๊ะแล้วเราจะอยู่กันยังไงแล้วเราจะกักตัวกันยังไงแล้วเขาจะต้องไปอยู่ที่อื่นไหมแล้วลูกล่ะแล้วลูกติดไหมอะไรเงี้ยเท่านั้นไม่พอ วันเดียวกันนี้ก็ได้ message จากครูโรงเรียนลูกที่โรงเรียนที่อนุบาลที่ออกัสอยู่นะคะว่าเพื่อนในคลาสในห้องเดียวกลุ่มเดียวกับออกัสก็มีเด็กติด1คนนะคะแล้วก็ขอให้เอาลูกเราไปเช็คด้วย ว่ามีเชื้อไหมติดมาไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบโลกถล่มอีกแล้วออกัสแบบแล้วลูกเราจะโอเคไหมคือตอนนั้นแบบ panic ไปหมดเลยอะแล้วเมืองไทยจะได้กลับไหมอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีก็สามีก็โทรมาอีกรอบนึงตอนนั้นเราก็แบบเหมือนแบบไม่มีสติแล้วอะฟูมฟายแบบร้องไห้แบบว่า เราแบบเราก็บอกกับสามีว่าแบบเราจะทำยังไงต่อไปแล้วเราคืออะไรคือยังไงแล้วเธอจะยังไงแล้วเราจะไม่ได้ไปไทยใช่ไหมแล้วลูกและอะไรคือแบบ คือบ้าบอมากอะตอนนั้นคือเหมือนแบบงงตัวเองมากเลยแล้วสามีก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นอะไรเงี้ยทีละอย่างตอนนี้เธอไป test ก่อนส่วนลูกก็เดี๋ยวรอก่อนเอาตัวเธอก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะล้างบ้านอะล้างแอลกอฮอล์แบบว่าทุกอย่างในบ้านให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ กักตัวอยู่ในห้องนอนซึ่งห้องนอนใหญ่ของเรามันจะมีห้องน้ำในตัวอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็จะอยู่แต่ในนั้นแล้วก็ไม่ออกมาพบเราเจอลูกแล้วก็ให้เราเอาของที่จำเป็นของเราออกมา แล้วก็ <laughs> เขาก็คงจะต้องกักตัวอยู่ในนั้นอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยโอเค ก็ต้องตามนี้ไปนะคะเพราะว่าที่เดนมาร์กอะมาตรการของเขามันไม่ได้มีว่าใครติดโควิดแล้วจะได้เข้าโรงพยาบาลทุกคนหรือว่าไปที่กักตัวมีสถานที่โรงแรมเลยคือมันไม่ได้อย่างนั้นคือถ้าเราไม่ได้มีอาการมากหรือว่าพอสามารถจะกักตัวอยู่ที่บ้านได้ก็ให้กักตัวไปแล้วก็รักษาตามอาการถ้าปวดหัวก็กินยาพาราถ้าไอเจ็บคอก็จิบชา <laughs> ไม่มียาแก้ไอให้นะจิบชาไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอเคมันทำอะไรไม่ได้อะมันก็ต้องกักตัวอะไรเงี้ย ก็เราก็ไปตรวจ ตอน บ่ายโมงครึ่ง ใช่ไหมไปตรวจ PCR แล้วก็ต้องรอผลวันหนึ่ง ก็ระหว่างที่รออะไรเงี้ยในความรู้สึกเราคิดว่าเราไม่ติดหรอกเพราะว่าเราโอเคมากทุกอย่างแบบสบายดีอะไรเงี้ยแต่มันก็แอบมีความกลัวไงว่าเฮ้ยถึงไม่ติดวันนี้อ่ะแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับสามีแบบใกล้ชิดกันมาตลอดอ่ะไม่ติดวันนี้พรุ่งนี้อาจจะติดก็ได้คือมันก็ panic อะไรเงี้ยแต่ก็โอเคพอตรวจเสร็จอะไรออกมาก็เริ่มจะมีสติละก็เริ่มจะตั้งสติแล้วโอเค เราก็ต้องใจเย็นๆก็ต้องแก้เป็นทีละเรื่องๆไปถ้า สุดท้ายแล้ว เคสที่แบบดีที่สุดเลยนะ best case scenario เลยนะก็คือสมมุติว่าสามีหายทันบินวันศุกร์ที่17คือศุกร์หน้าเนี่ยถ้าเขาหายทันคือเหมือนความว่าหายทันนี้คือไป test แล้วผลออกมาเป็น negative เราก็จะได้บิน plan เดิมทั้งครอบครัวไปเมืองไทยแต่ มันแม่ต้องคิดว่าไม่ทัน <laughs> คือมันคงไม่เป็น negative เร็วขนาดนั้น เพราะว่าเขาเพิ่งติดแบบวันนี้แบบเมื่อวานนี้อะไรเงี้ย ก็เคสที่2ก็คือ เขาบินตามไปหลังจาก 14 วัน เพราะว่าตามกฎแล้วเนี่ย คนที่ติดโควิดหลังจาก 14 วันก็คือสามารถที่จะ ใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเชื้อก็คือแบบถึงแม้ว่า test ออกมายังเป็นบวกอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถจะไปแพร่ใครได้แล้ว แล้วก็มี immune มีภูมิต้านทานแล้วนะคะ ก็คือเคสที่2ก็คือ แม่ต้อมกับเด็กๆบินไปกันก่อน แล้วก็สามีตามไป แล้วก็เคสที่3ที่แบบ worst case เลยก็คือแม่ต้อมกับเด็กๆติด หรือแม่ต้อมติด หรือเด็กๆติด เราก็ไม่ได้กลับเมืองไทยกันจ้ะ วันศุกร์หน้า เราก็อยู่เดนมาร์กยาวๆไป ก็ คงได้กลับอีกทีหนึ่งคือปีหน้า ซึ่งเคสนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย <sighs> ก็คิดแค่คิดก็แบบเสียใจแล้วอะก็ เนาะ โอเค ก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะทุกคนจะให้ทำไงได้ คุณสามีก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จริงๆว่ามันไปติดมาจากใคร ไม่ได้มีแบบ เข้าไปในกลุ่มสุ่มเสี่ยงอะไร เพราะบ้านเราไม่ได้ใช้ บริการรถสาธารณะ แล้วก็ไม่ได้ไปปาร์ตี้ ไม่ได้มีการรวมตัวในคนหมู่เยอะ ก็ไม่มีแล้วเมื่อก่อนอะอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยจะ weekend จะชอบออกไปนู่นไปนี่พาลูกไปสวนสัตว์พาไปสวนสนุกไปอะไร คือช่วงหลังมาเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตอะแม่ต้องไม่ไปไหนเลยนะ คือเราลูกอยู่บ้านกันตลอดเลยตอน weekend อะไรเงี้ย ก็คืองงมากว่า คุณสามีไปได้รับเชื้อมาจากไหน เพื่อนร่วมงานหรออะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จริงๆ คือแต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกก็คือสามีจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านโดยที่เรา ให้เขาอยู่ห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้ามออกมา หรือว่าถ้าจะออกมาก็คือจะต้องใส่แมส ใส่ถุงมือ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดทุกอย่างที่ลูกบิดประตูหรืออะไรก็แต่ก็คือเขาจะไม่ออกแหละนะ ก็ตอนนี้นะคะ พอแม่ต้อมจะต้องไปนอนกับเด็กๆใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อเขาได้ยึดห้องนอนใหญ่ไปกักตัวอะไรเงี้ย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการแบบน้อยใจกันเนาะว่าจะนอนห้อง Noah หรือว่านอนห้อง August ดี เราเลยได้ข้อสรุปว่าเรามารวมตัวกันที่ห้อง August หมดเลยจ้า ก็แม่ต้อมกับพี่ Noah ก็เอาผ้ามาปู เอาแบบที่นอนเบาะมาหมอนมาแล้วก็ขนกันไปนอน3คนแม่ลูกที่ห้องน้อง August กลายเป็นว่า เหมือนกับว่าทำสถานการณ์แย่ๆให้มันแบบว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกขึ้นมาว่าเราได้นอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เด็กๆก็หลับแล้ว แล้วก็พวกของเครื่องใช้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันต้องก็เอาเท่าที่จำเป็นอะก็ช่วงนี้ก็ เอาออกมาจากห้องเราเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปเท่านั้นแล้วก็ซักแล้วก็ใส่ซ้ำไปนะคะช่วงนี้พวกเครื่องใช้ในห้องน้ำเครื่องสำอางพวกครีมเคลิมต่างๆก็พยายามออกมาที่จำเป็นก็ไปไว้ในห้องน้ำเล็กหรือว่าห้องน้ำลูกอะไรเงี้ยก็ แบบมันจำเป็นหลายอย่างมาก <laughs> ตอนขนออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันทุกอย่างมันจำเป็นหมดเลยจริงๆก็นะ <sighs> ก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้กันไปนะทุกคน ส่วนคุณพ่อเราก็มีการซื้อของใส่ถุงยังชีพ แล้วก็ไปวางให้เขาหน้าประตูอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าโชคดีก็คือว่าตอนนี้เดนมาร์กเข้าหน้าหนาวใช่ไหมคะ winter อากาศปกติก็จะอยู่ประมาณแบบ1องศา0องศาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพวกของสดของอะไรที่มันต้องอยู่ในตู้เย็นอ่ะเราก็สามารถให้เขาวางไว้นอกบ้านได้ก็คือตรงหน้าต่างห้องนอนอ่ะก็คือเปิดหน้าต่างออกไปมันก็ให้เขาเอาเหมือนกับว่าเป็นถุงปิกนิกเหมือนกับเป็นตู้เย็นแบบนอกบ้านอะไรเงี้ยให้เขาแช่ของได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะพยายามไม่ให้เขาออกมาก็จะมีแบบสบงเสบียงอะไรส่งให้เขาอะไรเงี้ย ก็ทุกคนตอนนอกตอนนี้เราก็มีสติแล้วอะไรแล้วเนาะแต่ว่าแบบยังนึกถึงเหตุการณ์เมื่อวานที่เราแบบฟูมฟายบ้าบอแบบไม่มีสติอ่ะคนเราเวลามันไม่มีสติแล้วมันแบบมันก็พีคพีคมากจริงๆเนาะ ก็โอเคค่ะก็มาเล่าอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะ15 นาทีผ่านไปเป็นไงเรื่องราวความซวยของเราใครมีซวยกว่านี้แบบมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ใครให้ซวยได้มากกว่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนก็ ไม่ได้ต้องการความเห็นใจส่งกำลังใจเพราะว่าเพื่อนส่งกำลังใจมาตลอดแบบล้นหลามมากแบบ หลายครั้งมากว่าแบบจนรู้สึกว่าแบบเกรงใจแล้วอะว่าเอาอีกแล้วอะ เฮ้ยแบบแม่ต้อมเอาอีกแล้วอะซวยอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาทุกทางนะคะถามไถ่กันมาคอยช่วยเหลือหาข้อมูลมาให้หรือว่า อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะสามีกับแม่ต้อมจะจับมือกันและพูดเสมอว่าล้ม7ครั้ง เราก็จะต้องลุกขึ้นมาให้ได้8ครั้งค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ บ้านนี้แมว9ชีวิต10ชีวิต11ชีวิตไม่มีใครฆ่าตายแน่นอนค่ะ <laughs> โอเคนะทุกคนมาอัปเดตเท่านี้นะคะแล้วก็ยังไง vlog ต่อไปก็จะจริงๆทำ vlog เอาไว้แล้วแหละเมื่อ weekend ที่ผ่านมาเป็น Vlogmas นะคะหรือว่า Christmas Vlog ก็ vlog หน้ามาเจอกับ Christmas Vlog แล้วกันเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ